สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คน ลัคนามีนในเดือนตุลาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนตุลาคมเดือนที่ 10 ของปี 2564 กันเลย ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมคือ 6 ดวงมากเยอะมากๆเลยนะครับและมีดาวศุกร์นั้นย้ายราศี2รอบเนื่องจากดาวศุกร์นั้นโคจรไวนั่นเอง ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ และมาเริ่มกันเลยนะครับด้วยการโคจรยกย้ายราศีของดาวประจำตัวของเราเองนะครับของคนลัคนามีนก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเอง ขณะนี้ถอยหลังแล้วนะครับอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 64 เป็นต้นมา ซึ่งได้ตำแหน่งนิดหมายถึงอ่อนกำลังที่สุดในรอบ 12 ปีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านมายังไม่ถึงปีเลยเพราะว่าดาว พฤหัสบดีเพิ่งย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเมื่อวันที่ จำไม่ได้แต่ประมาณพฤศจิกา 63 นะครับ ยังไม่ถึงปีเลยนะครับก็ เข้าสู่ที่เดิมอีกนะครับจึงทำให้ดวงชะตานั้นเข้าสู่ภาวะอ่อนกำลังนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจอยู่แค่1เดือนกับ1สัปดาห์แป๊บเดียวเองครับ เผลอแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับยังไงก็ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะทีนี้ไม่ควรทำอะไรใหม่ๆไม่ควรทำอะไรที่แบบเสี่ยงนะครับการที่ดาวประจำตัวอ่อนแบบนี้เพราะว่ามันยังหมายถึงผู้อุปถัมภ์ด้วยนะครับที่เข้าสู่ ภาวะอ่อนกำลังแบบนี้ถึงจะอยู่ในภพลาภะก็จริงลาภะแปลว่าโชคลาภแปลว่าสิ่งที่ได้เกินความคาดหมายแต่เมื่อมันถอยหลังและเป็นนิดแปลว่าได้น้อยและรอยาวอีกนะครับหมายความว่า อย่างเช่นใครที่คือพูดถึงเรื่องโบนัสนะพูดง่ายๆนะครับยกตัวอย่างนะหนึ่งในนั้นคือโบนัสที่ไม่ใช่เงินเดือนอ่ะ ทีนี้พอมันได้ ถอยหลังเป็นนิดแบบนี้มันแปลว่า รอ เอ๊ะปีนี้จะได้หรือเปล่านะอะไรแบบนี้ครับคือแบบ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมเพราะว่า อาจด้วยเศรษฐกิจต่างๆเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังมาเจอดาวเสาร์มันหมายถึงการขัดแย้งแปลว่าผลประกอบการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิม คุณจะได้หรือไม่ได้มันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับว่าเอ๊ะมันจะได้หรือเปล่าแต่ด้วยการที่มองแล้วว่า มันอยู่ในภพลาภะเป็นเกษตรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะได้มากกว่าที่จะเสียครับก็คือมีเกณฑ์ได้มากแหละแต่ต้องรอเวลาหน่อยพูดง่ายๆอันนี้ขอพูดในลักษณะนี้เลยแล้วกันนะครับว่าไอ้ไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย โดยภาพรวมคือมีเกณฑ์ได้สูงกว่านะครับที่จะไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าดาวเสาร์ไปเกษตรเนาะแต่ว่ารอคอยหน่อยนะเพราะดาวพฤหัสบดีถอยหลังแปลว่า ผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์เขาต้องคิดทบทวนให้รอบคอบเพราะดาวพฤหัสบดีถอยหลังหมายถึงการคิดทบทวนสิ่งที่ผ่านมานะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยรอครับ1เดือนกับ1สัปดาห์ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับถ้าใครที่ได้ มีเกณฑ์ที่ว่าจะจ่ายหลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็ถือว่าดี แต่ถ้าเผื่อใครที่จ่ายในช่วงนี้หรือในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีถอยหลังเนี่ยก็ต้องรอคอยและก็ผัดเลื่อนไปก่อนเท่านั้นเองนะครับ ก็ใจเย็นๆเนาะ ก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดีขึ้นนะครับ ทีนี้ แต่ในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าดาว ค่อนข้างจะถูกทำลายเยอะนะครับมีรอดแค่ดวงเดียวเท่านั้นคือดาวเกต ดาวเกตย้ายราศีวันที่30ตุลาคม64เข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยมันเหมือนมีเซนส์มีลางสังหรณ์หมายถึงว่า เทพเทวาอารักษ์เทพประจำตัวดาวประจำตัวอะไรแบบนี้ครับก็ทำบุญให้มากๆนั่นเองเนาะเป็นจุดที่เราต้องทำบุญแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับเพราะอยู่ในภพพันธุด้วย ใช่หมายถึงอะไร หมายถึง เขาเรียกว่าเป็น ญาติที่เสียชีวิตลุล่วงไปแล้วก็ได้เพราะมันหมายถึงคนในครอบครัวครับพันธุหมายถึงครอบครัวดังนั้นเนี่ยเมื่อวิญญาณธาตุเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งพันธุหมายถึงว่าเป็นคนในครอบครัวนี้แหละบางทีเป็น จะหมายถึง ดาวเทพประจำตัวก็ได้นะครับหมายถึงเทพที่เราบูชาก็ได้ หรือเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าถ้าเผื่อถือในเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วิญญาณของบรรพบุรุษเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งนั้นได้เหมือนกัน ก็พยายามทำบุญครับพยายามให้ครบเลยทั้ง เทพประจำตัวทั้งเทพที่เรานับถืออยู่แล้วก็ทั้งบรรพบุรุษด้วยพยายามอุทิศบุญกุศลให้กับท่านเหล่านั้นนะด้วยนะครับของวิญญาณ ที่ผู้ล่วงลับนั่นเองของบรรพบุรุษเราเนาะเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับสิ่งนี้ด้วยเต็มๆนะครับ แล้วส่วนมากอ่ะ เทพที่ หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะนึกถึงก็คือพญานาคเพราะว่าดาวเกตหมายถึงนาคครับ ดาวราหูหมายถึงยักษ์ แต่ว่าถูกตัดถูกไหมครับก็กลายเป็นว่าดาวเกตคือพญานาคครับนั่นแหละ สังเกตดูว่าจะมีหางยาวๆตัวเลขไทยนะเลข9ไทยอ่ะมันคือหางยาวๆนั่นแหละเขาเรียกว่าพญานาคทีนี้ก็ท่านกำเนิดจากพญานาคนั่นเองเนาะ9ตัวนะครับ9ตนทีนี้ ทำบุญมากๆจะทำให้เรานั้นมีอานิสงส์ดีนะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยเพราะดาวประจำตัวอ่อนแอไงอะไรประมาณนี้เราก็ต้องเสริมหน่อยดาวประจำตัวก็พยายามทำบุญหยอดตามกำลังดาวนะครับตามวันเกิดนะไม่ใช่เลข5นะครับหรือกำลังพฤหัสก็ไม่ใช่ด้วยอยู่ที่ว่าคุณเกิดวันพฤหัสหรือเปล่าถ้าเกิดวันพฤหัสก็19ครับ เนาะก็หยอดเงิน19บาทนะครับลงไปใน ดาวประจำตัวเขาเรียกว่าตามวัดน่ะอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาเรื่องของการงานการเงินความรักในเดือนตุลาคม64นี้บ้างนะครับ การงานเริ่มต้นการงานเลยการงานของคุณคือดาวพฤหัสบดีดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวเนาะก็ มีดีมีเสียนะครับเข้าสู่ภพลาภะแปลว่ารอคอยนะครับยืดยาวไม่แน่ไม่นอนในช่วงนี้ผู้อุปถัมภ์เนี่ยลังเลอยู่นะครับ คือหมายความว่า ก็อย่างที่บอกไปว่าโบนัสเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอะไรประมาณนี้ก็เกี่ยวข้องกับงานด้วยนะครับคือเงินเดือนอะไรแบบนี้นะครับบางคนบอกว่า เหมือนกับจะจ่ายเงินล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าดาวถอยหลังนั่นเองดังนั้นเนี่ย เข้าใจว่าทุกคนจำเป็นแต่เราก็ต้องเข้าใจ เขาเรียกอะไร เจ้าของกิจการด้วยนะเพราะว่าเขาต้องแบกรับต้นทุนที่มหาศาลนะ การที่เขาเป็นบริษัทได้เนี่ยเขาก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ เขาต้องดูแลพนักงานคุณถามดูสิว่าพนักงานที่อยู่รายล้อมคุณเนี่ยที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณเนี่ยนะครับมีพนักงาน ในสำนักงานนั้นกี่คนที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบและต้องจ่ายเงินเดือนเห็นไหมครับใจเขาใจเราด้วยเนาะอย่าไปแบบ ทำไมไม่จ่ายเงินทำไมมันจ่ายช้าจ่ายเย็นนู่นนี่นั่นคือบางคนน่ะ เหวี่ยงวีนเกินไปคือเอาอารมณ์เข้าครอบงำแล้วไม่ใช้ความคิดไอ้ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ว่าให้คุณนึกถึงใจเขาใจเรานิดนึงว่า คือใครที่เคยค้าขายจะรู้เลยว่าการที่ใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมันต้องเสียอะไรบ้างมันเยอะมากนะครับเพราะผมก็เคยทำการค้ามา แล้วก็อยู่ในกงสีด้วยดังนั้นเนี่ยพอจะเข้าใจตรงจุดนี้อยู่ว่าการบริหารเงินบริหารงานเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับกับการทำธุรกิจหนึ่งเขามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงมากๆเลยกับการที่เป็นพนักงาน ประจำหรือเงินเดือนเนี่ยมันถือว่าแบบ stable มากๆนะครับคือยังไงคุณก็ได้อะอะไรแบบนี้ครับไม่ว่าผลประกอบการจะขาดทุนหรือกำไรคุณก็ได้เท่าเดิมอย่างเงี้ยครับแต่ผู้ นักธุรกิจอะ เขาต้องแบกรับต้นทุนทั้งหมด จริงอยู่ว่ากำไรมันก็กำไรไปแต่ถ้ามันขาดทุนละเขาก็ต้องแบกรับในจุดนั้นแล้วถ้า ขาดทุนหลายปีล่ะทำไงอะไรแบบเนี้ยขาดทุนบ่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนช่วงโควิดอย่างเงี้ยบางคนเนี่ย ล้มละลายจากการอุ้มพนักงานนะครับ บอกเลยว่าหลายคนเนี่ยอุ้มพนักงานจนแบบ ตัวเองไม่ไหวเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวเลยทั้งที่แบบตัวเองจะหยุดกิจการแล้วก็ทุกอย่างเท่ากับศูนย์แต่ไม่แบกพนักงานไว้นะครับก็คือจ่ายเงินพนักงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่าใช้จ่ายก็รับมาไม่เท่ากับต้นทุนด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับใจเขาใจเรานิดนึงเนาะทุกคนเดือดร้อนหมดทุกคนแหละครับ ทีนี้ มันเป็นลักษณะของการขัดแย้งด้วยนะครับเพราะมันกุมกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงหมายถึงว่า ทุกอย่างมันยังไม่มั่นคงไม่แน่นอน เพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับแล้วค่อยเข้าสู่ภพลาภะแปลว่าดีขึ้นก็จริงแต่มันจะเดินหน้าในวันที่8วันที่8วันที่9นี่แหละนะครับพฤศจิกายน64นี้เข้าสู่ภพวินาศเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่เสถียรนะครับคือมันล่อแร่ล่อแร่อยู่เลยนะครับดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศหมายถึงว่ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงวาสนาคือคำว่าวาสนาเนี่ยค่อนข้างที่แบบครอบคลุมทุกเรื่องเลยครับมันไม่ได้เป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันเข้าราศีอื่นมันจะเป็นเรื่องอื่นใช่ไหมครับมันจะเป็นเรื่องที่เฉพาะเจาะจงลงไปแต่ถ้าเป็นดาวประจำตัวเนี่ยหว่านแหหมดเลยคือ ได้ทุกเรื่องอะครับ คือมันทำให้เราแบบมีวาสนาที่ดีขึ้นก็ได้ตกต่ำลงก็ได้แล้วแต่ว่า ไอ้ดาวตัวเนี้ยมันดีหรือร้ายทีนี้ มันก็เลยแบบว่ามันครอบคลุมไปซะทุกเรื่องแล้วจนเราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่ามันเกิดปัญหาตรงจุดไหนเพราะดาวแต่ละคนเนี่ยเกิดมาไม่เหมือนกันอย่างเช่นคนที่เกิดใน ลัคนามีนก็จริงนะเอาอย่างเช่นง่ายๆเลย นักกษัตริย์บางคนเกิดชวดบางคนเกิดฉลูบางคนเกิด เถาะบางคนเกิดมะโรงบางคนเกิดกุลอย่างเงี้ย ต่างกันแล้วครับดังนั้นเนี่ย ดาวพฤหัสบดีก็จะอ่อนหรือแข็งต่างกันถูกไหมครับจึงให้ผลประโยชน์และให้โทษต่างกันไงดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ต่อให้ลัคนามีนนะแต่ฟังคำพยากรณ์นี้อย่าเหมาว่าเป็นตัวเองเพราะบางทีอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้แต่มันก็อาจเป็นคุณก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย อันนี้คือภาพรวมเนาะเราต้องฟังหูไว้หูอาจจะไม่เป็นเราแต่ให้เราระวังตัวไว้คือพูดง่ายว่าเรากันไว้ดีกว่าแก้ผมจะสอนเสมอว่าการที่จะรับมือกับสิ่งที่อย่างเช่นดาวร้ายที่สุดคือดาวมฤตยูเนี่ยคือการพลิกผันเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันไม่รู้ตัวแต่วิธีการแก้คือการรู้ล่วงหน้านะครับการทำล่วงหน้าไว้คือแบบอย่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกแต่ให้เราอะกันคอกไว้ก่อนเลยก่อนที่วัวจะหาย ก่อนที่อะไรจะมาเขมือบ วัวเราก่อนที่ โจรจะมาขโมยวัวเราเนี่ยให้เรารอบคอบไว้ตั้งแต่แรกนี่แหละคือตัวแก้ที่ดาวที่ร้ายที่สุดอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเรา เรียนรู้ทุกอย่างก่อนที่จะทำเหมือนกับเราเตรียมการบ้านก่อนจะไปเรียนนะครับ ไม่ใช่เตรียมการบ้านขอโทษครับหมายถึงว่า เตรียมเนื้อหาก่อนที่จะไปเรียนแต่ผมก็ไม่เคยทำนะแต่ว่าถ้าทำได้จะดีมากคือคนที่เตรียมเนื้อหาก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยนั่นแหละหมายถึงว่าเรารู้แล้วพออาจารย์พูดอะไรมาเก็ตเข้าใจหมดอะไรแบบนี้ครับไม่ใช่ว่าแบบเรียนเรียนแล้วเสร็จแล้วไม่เข้าใจอะไรแล้วไปเปิดหาบางทีมันก็งงอะไรแบบนี้ครับหรือ ถามอาจารย์ไม่ได้ถามครูไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเราศึกษามาก่อนเนี่ยเราจะพอเรามีคำถามปุ๊บเราถามครูแล้วก็ได้คำตอบเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค้างคาอะไรแบบนี้เนี่ยคือวิธีการที่แบบว่ามาดูเหมือนง่ายเนาะแต่ทำยากใช่ไหมครับเพราะตัวผมเองก็ว่ามันยากนะแต่ว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะแก้ได้นะครับตรงจุดนี้เนาะ ต่อไปเรื่องของการ เงินเนาะการเงินคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นประเล็งมฤตยู ก็ ร้ายสองต่อ คือหมายความว่าเป็นประไม่มั่นคง ตอนแรกเป็นมหาจักรยังพอแก้ได้แต่เหนื่อยหน่อย แต่พอ 21 ตุลาคม 64 เนี่ยค่อนข้างค่อนไปในทางปลายเดือนแล้ว ค่อนข้างไม่โอเค เพราะว่ากลุ่มดาวหลายดวงปะทะกันนะครับ แล้วเล็งกับดาวมฤตยูด้วยแปลว่าพลิกผันง่าย ก็กลายเป็นว่าการเงินเนี่ยมีเรื่องพลิกผันง่าย ไม่แน่นอนนะครับ ไม่ stable คือพูดง่ายว่าต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย คือพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินนะครับ จะแก้ได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าแก้ได้หมดหรอก เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกอย่างมัน control ค่อนข้างยาก ถ้าเราไม่ใช่อาชีพนั้น อย่างเช่น คนที่จะแก้ไขการเงินได้ดีที่สุดคือนักบัญชี นักการเงินใช่ไหมครับ แต่คุณไม่ใช่นักการบัญชีและการเงินไง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้วิธีหรืออาจจะไม่ได้มีระเบียบในการ ทำนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย ก็จะยากนิดนึงเนาะสำหรับคนที่ไม่มีอาชีพเหล่านั้นอะไรประมาณนี้ ทุกคนมีดี ได้เปรียบเสียเปรียบหมดทุกคนนั่นแหละครับ แต่อยู่ที่ว่ามันคือเรื่องอะไร อาชีพเราก็มีข้อดีของเรา เพราะเราก็รู้มากกว่าคนอื่นเขาถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่ใช่อาชีพเราเราก็ถือว่าด้อยกว่าคนอื่นเขานั่นแหละนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ ดังนั้นเนี่ย จัดสรรเรื่องของการเงินก็จะทำให้ทุกอย่างนั้น ดีขึ้นเนาะ ส่วนเรื่องของความรักบ้างนะครับ ความรักคือดาวพุธไม่แพ้กัน เล็งดาวมฤตยูกลุ่มดาวอังคารคู่วิวาท ดังนั้นเนี่ย ระมัดระวังให้ดีนะครับ ในภพมรณะด้วยนะ อยู่ในราศีตุลเนี่ยนะครับ ก็ ราศีกันคือภพปัตตนิ ราศีตุลคือมรณะ ก็ระมัดระวังเรื่องของความที่แบบแตกหักเลิกลา ง่าย คือไม่ได้บอกว่า 100% นะ แต่หมายถึงว่า คือดาวใดก็ตามถ้าเข้าสู่ภพมรณะหมายถึงการ สูญเสีย การโศกเศร้า การ จากเป็นจากตายนะครับ การ เลิกราหย่าร้างอย่างเงี้ย บางทีก็ยืดยาวก็มี หมายความว่า ปัญหาเนี่ย คือเกิดตลอดเวลาแต่ไม่เลิกอะครับ ทน อย่างเงี้ยก็มี มันแล้วแต่คนอะบางคนเนี่ย เอาง่ายๆใกล้ตัวแต่ไม่ขอไม่เอ่ยชื่อ ไม่เอ่ยว่าเป็นใคร คนใกล้ตัวผมนี่แหละ คือทะเลาะกันบ่อยประจำแต่ไม่เคยเลิกกันเลยนะครับ เป็นลักษณะนี้ แต่บางคนเนี่ย แต่เป็นตัวผมไม่นะ ตัวผมเนี่ยคือเป็นคนที่แบบค่อนข้างใจแข็ง เพราะว่ามันบอกในดวงดาวก็มีนะครับ บอกเลยว่าเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างหนักแน่น คือ ถ้ามันไม่ถูกใจไม่ถูกอารมณ์เนี่ย ก็เลิกง่ายๆเลย แต่ว่าเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรแบบ จริงจังซีเรียสอะไรแบบนี้ครับผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกอย่างเงี้ยเลย คือแบบว่าตัดสินแบบโชะเลยนะครับ เพราะว่ามันไปเกาะเลิกที่ค่อนข้างแบบใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวนั่นเองเนาะ มันแล้วแต่คนนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดปัญหาบางทีทนไม่ได้ คือไม่อดทนนะเป็นคนไม่อดทน คือ ถ้า ถ้าอดทนถึงที่สุดแล้วมันก็คือแตกหักเลยก็จบอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละก็ระมัดระวังนะครับก็เลยกลายเป็นว่าต้องระวังตรงจุดนี้ เพราะมันมีดาวอาทิตย์อังคารด้วยกุมเนี่ยมันหมายถึงว่า อาทิตย์อังคารคือคู่แตกหักคู่ปะทะคู่ เลือดตกยางออกนะครับต้องระวังให้ดีๆนะครับมันจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาตามมาได้ด้วยนะครับในภพมรณะเนาะมันก็คือการสูญเสียนั่นเองสูญเสียเนี่ยได้ทั้งจากเป็นและจากตายนะครับอยู่ที่ว่าเราไปเกี่ยวข้องกับอะไรแต่จากตายเนี่ยค่อนข้างยากแต่ส่วนมากจากเป็นมากกว่าแต่โรคระบาดมามันก็ทำให้โอกาสที่จากตายเนี่ยมีมากขึ้นด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันให้ดีสอดส่องดูแลกันดีๆนะครับยังไงก็สมควรแก่เวลาสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ